ไอ้วิน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
กูไม่เอาแล้วเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะกลับมาใหม่กูจะมาตั้งแต่เช้าเลยมึงคอยดูเหอะ
มึงใจเย็น
มึงไม่เห็นเหรอป้าเขาบอกเขาเป็นกระสือเลยนะเว้ย
มึงแล้วมึงดูไม่ออกแล้วว่าเขาประชดอ่ะ
ไอ้กรณ์ ลุงข้างล่างอ่ะเขาเตือนเราแล้วนะเว้ยว่าอย่าไปกินน้ำมั่วซั่ว แล้วถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงขึ้นมามึงเสือกกินน้ำทำไมวะ
มึงแต่กระสือในโลกเดียวมันไม่มีจริงหรอกนะเว้ย
มึงรู้ได้ไงขนาดคนสลับร่างอ่ะยังเกิดขึ้นได้เลย
เออว่ะ
เฮ้ยไอ้กรณ์ไอ้กรณ์เป็นอะไรวะ มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงฮะ
เป็นไงกลัวดิ
ไอ้กอนไอ้กอนอะไรอยู่ข้างหลังกูวะมึงอะไรอยู่ข้างหลังกูมึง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 ดูดิ
ต้นไม้ต้นไม้
ไม่ใช่มึงได้ยินเสียงเหมือนกูป่ะ
เออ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ามึงกลัว อยู่ใกล้ๆกู
มึงเลิกบี้หน้ากูได้แล้วหน้ากูไม่ใช่หมันโถนะเว้ย อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ขาก็แข็งก้าวขาก็ไม่ออก มองอะไรก็ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เป็นไร กูจะเป็นตายให้มึงเอง ไม่ต้องมอง ไม่ต้องฟังอะไร ฟังเสียงของคนเดียวก็พอ เฮ้ยอะไรวะ
มึงอย่าไปไหนนะเว้ย
เออ กูไม่ไปไหนหรอก
มึงอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวนะเว้ย
เออ กูอยู่ข้างมึง
ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ